สวัสดีครับน้องใบบัวฟาร์มครับผมก็ วันนี้นะครับผมมาอธิบายเรื่องการทำไข่ ไก่นะครับ ก็ การทำไข่ไก่เนี่ยใช่ว่าจะทำได้เลยนะครับผม ผมต้องทำการทดลองว่าแม่ตัวไหนเชื้อเดินดีนะครับ ใครเพาะไก่จะทราบดีนะครับผมว่า ไก่เนี่ย แม่บางตัวตัวแม่พันธุ์บางตัวเนี่ยเนื้อเชื้อ เชื้อเดินดีนะครับ แม่พันธุ์บางตัวให้ลูกยากนะครับผม ผมต้องทำการ test แม่พันธุ์ก่อนนะครับทำไมถึงต้อง test แม่พันธุ์ก่อนถ้าไม่ test แม่พันธุ์เนี่ยส่งไข่ไก่ไม่มีเชื้อไปผมตายเลยค่ากินส่ง เออค่าส่งกินตายเลยนะครับผมสังเกตดูแม่พันธุ์ของผมมีทั้งหมดตรงเนี้ยยี่สิบล็อกนะครับผม แล้วตรงเนี้ย อีกทั้งหมด หกสิบห้าล็อกเป็นแปดสิบห้าตัวนะครับผมแม่พันธุ์แปดสิบห้าตัวเนี่ยผมใช้พ่อพันธุ์ตัวเดียว ก็เพียงพอนะครับผม แปดสิบห้าตัวแล้วตรงนู้นอีก ประมาณแม่ไก่ฝากผสมอีกประมาณยี่สิบล็อก ผมจะมีแม่ไก่ฝากผสมประมาณยี่สิบล็อกนะครับผม ซึ่งเต็มตลอดนะครับ อ่านี่นะครับผม ก็แม่พันธุ์ตกอยู่ประมาณ ร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยหนึ่งเนี่ยพ่อพันธุ์เนี่ยผสม แม่ไก่ได้ประมาณวันละสิบตัวนะครับวันละสิบตัว นะครับหนึ่งพ่อพันธุ์เนี่ยประมาณวันละสิบตัวเลยนะครับแล้วก็ อ่า มันจะมีพวกฟักบ้างนะครับผม แล้วก็สามวันฉีดทีนะครับ ดังนั้นเนี่ย แม่พันธุ์ร้อยตัวเนี่ยกับพ่อพันธุ์หนึ่งตัวเนี่ย สามารถ ทำได้สบายๆ แต่ผมมีพ่อพันธุ์ถึงสี่ตัวนะครับจากปอวุฒิฟาร์มนะครับ มีพ่อพันธุ์ถึงสี่ตัวเลยนะครับก็มีเจ้าเดอะฮัก เจ้าเพชรมณีเจ้าแสนชัยแล้วก็เจ้ากอซิล่านะครับผม อ่าเจ้ากอซิล่าศักดิ์ศรีอาจจะไม่เท่า ตัวอื่นๆนะครับแต่ว่าผมก็มั่นใจของผมนะครับเพราะว่าผม อ่าเช็คในส่วนของลูกของเขาแล้วนะครับเนี่ย ป้ายชมพูกับป้ายเทาก็จะเป็นในส่วนของล็อกฝากผสม นะครับนี่คือล็อกฝากผสมผมจะเปิดไว้ประมาณ สาม หก เก้า สิบสอง ยี่สิบเอ็ดล็อกนะครับผม ยี่สิบเอ็ดล็อกแต่ว่า อ่ามันก็ไม่ได้ยี่สิบเอ็ดล็อก ตลอดหรอกครับผมก็บางครั้งก็มีล้นนิดๆนะครับล้นนิดๆนะครับก็ มีบ้างนะครับผมก็ อ่าย้อนกลับมาอีกทีก็คือเรื่องการทำไข่นะครับ การทำไข่เนี่ย ผมต้องทำการทดลองก่อนว่า แม่พันธุ์ตัวไหน นะครับผมคัด หนึ่งอย่างอย่างแรกเลยก็คือคู่เกิดผ่านนะครับอย่างที่สองแม่ไก่เชื้อเดินดีนะครับเชื้อเดินดีนะครับผม ผมถึงกล้าทำไข่นะครับผมจากพ่อพันธุ์ที่นำเข้าจากปวุฒิโดยตรงนะครับ เพราะว่าพ่อพันธุ์ผม เหลือน้ำเชื้อเหลือๆเลยนะครับก็ ไม่ยากครับผมผมทำเพื่อส่งต่อให้กับพี่ๆชาวรากหญ้าได้นะครับแต่ว่าเป็นชั้น ลูกตัวเมียเนี่ยจะเป็นชั้นลูกของทางปวุปวุฒิอีกทีหนึ่งแต่ว่ารับประกันว่าเป็นปวุฒิร้อยแน่นอนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ผมน้องใบบัวฟาร์มกันด้วยนะครับ ผมก็ ใครที่สนใจในส่วนของ ไข่นะครับ ผมก็ แนะนำนะครับ ผมก็รออีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เริ่มทำให้แล้วนะครับ ผมเนี่ยอย่างตัวเมียพวกเนี้ยนะครับ ก็ รอคู่เกิดผ่านนะครับ คู่เกิดผ่านปุ๊บผมก็จะทำการเข้าล็อกผสม ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมล็อกผสมผมระดับ สองร้อยกว่าล็อกนะครับนู่นทางนู้นเลยนะครับ ยังไงฝากติดตามน้องใบบัวฟาร์มด้วยครับผม สวัสดีครับ